หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู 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 อยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที
เดี๋ยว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 
แม่ลูก
สวัสดีค่ะ
เพลงแม่เข้าที่เข้าที่ตายแล้วเดี๋ยวเราเปิดรายการพร้อมกันดีไหมแม่คุณ
ไอ้ลูกมาเนี่ย เปิดรายการ
ได้
ค่ะ
ขาคุณผู้ชมค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมา
แล้วมันเป็นเพลงแม่ฮายได้ไงคะลูกขา
นั่นสิอภพรเปลี่ยนไป
คือแม่หนูจะบอกว่าแม่ฮายนี่คือไอดอลของหนูเลยนะ
เออ
อืม
อืม
ทุกวันนี้ไปสังเกตหน้าเวทีได้เลย หนูว่าเล่นจนแบบแม่ฮายไม่มีงานแล้วทุกวันนี้
ใช่ จะเอาไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่มันคือ
คือ
เอาเพลงเอาเพลงไหนลูก
สไตล์เดียวกัน
คือหนูอะแม่ฮายอะเป็น
สไตล์เดียวกันคุณแม่
เป็นศิลปินคนแรกที่แบบว่าหนูว่าเอาเพลงแม่ฮายไปประกวดร้องเพลงแล้วชนะ
เหรอ
อืม
ตอนหนูอยู่ปหนึ่งอะหนูร้องเพลงเลิกแล้วค่ะ
เหรอ
ปออะไรนะลูก
ใช่ ปหนึ่ง
ดูเก่ามากเลย
ตอนนั้นอายุหกขวบอะแม่
เหรอ
ใช่
ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วไม่ต้องบอก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวจะรู้อายุเรา
แล้วแม่ฮายก็เป็นใช้คำว่าปฏิวัติวงการลูกทุ่ง
บุกเบิกนะ
ใช่
อ๋อ
ในแบบเซ็กซี่ตัวจริงคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
แบบสไตล์เพลงด้วยใช่ไหมลูกเพลงสไตล์
ใช่ค่ะแม่
วันนั้นเขาใส่ชุดยังไงแนวแนวเขาอะ
เพลง
คือที่ติดตาเลยคือแดนเซอร์ใส่ bodysuit เป็นชุดเนื้อ
อ่
เออเออ
อืมอืมอืม
า
และดูไกลๆเหมือนไม่ใส่อะไรไงแม่
อืม ดูเซ็กซี่
และทีมเราก็เลยไม่ใส่อะไรแทนไม่ใส่อะไรแทนเลย
หนูก็เลย ไม่ใจเลยเลยไม่ใจเลยเลย
เฮ้ยคุณแม่วันนี้นะตัวแม่กับตัวลูกเขามาเจอกันอ่ะให้เขาประชันกันซะหน่อย
ค่ะเออ
ประชันหน่อยประชัน
สิ
อ่ะมา
หน่อยอ่ะ
เต้นประชันกันแม่ลูกอยากเห็น
อ่ะมา music
แม่
โอ้โห
แม่มา
ไป
พริ้วมากเลย
แม่
ไป
อ่ะพริ้วมากเลย
แม่มาแม่มาแม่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  แม่
ไปไอ้ยอเออเออเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวเขาก็ไม่เบาไม่ยอมหนูก็ไม่เบาหนูก็ไม่เบา
แม่
พักเรื่องการเต้นนะฮะต้องมาพูดกันถึงน้องจ๊ะเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าคุณผู้ชมคะทำมาหากินตัว
เออ
ตัวจริง
จริงขยันมากเลย
คือเราอ่ะมันเหมือนแบบจับพลัดจับผลูเราเป็นหัวหน้าครอบครัวโดยแบบบังเอิญมากกว่าแม่
อืม
เพราะว่าตอนอายุประมาณสิบขวบสิบเอ็ดขวบเนี่ยพ่อแบบเป็นโรคแบบ ประสาทแล้วเข้าโรงพยาบาล
โอ
อุ้ยเหรอ
้
เพราะอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะลูกความเครียดไหมคะ
เพราะว่าพ่อเครียดคือพ่อเป็นคนรักลูกมาก
อืม
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะให้ลูกเราอ่ะมีอนาคตที่ดีแบบบ้านอื่น ลูกคนอื่น
อืมอืม
ตอนนั้นหนูอยู่ปหกเป็นนักวอลเลย์บอลโรงเรียน แล้วเราก็ซ้อมวอลเลย์บอลคือเป็นจำได้ว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติเพราะวันที่ห้าธันวา
อืม
อืม
อืมอืม
และเราไปซ้อมวอลเลย์บอลที่โรงเรียน อยู่ดีๆนะก็ขับรถไปค่ะที่โรงเรียนแล้วบอกว่าให้หนูกลับไปดูพ่ออะไรเงี้ย
อืม
แต่กลับมาแทนที่เราจะไหว้พ่อ
อืม
กลายเป็นว่าเราเห็นพ่อแบบ แก้ผ้าหมดเลย
โอ้
หืม
แล้วก็กระโดดน้ำฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยมันก็เลย
แต่ว่ามีคนไปช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือที่บ้านน้าก็ไปช่วยกันหมดเลย ก็เลยเป็น วันสำคัญเนี่ย
ไม่น่าหนูถึงรักพ่ออืม
วันพ่อวันแม่ วันพ่อวันแม่ก็จะเป็นวันที่เราให้ความสำคัญมากๆ
อืม
เพราะว่าอย่างวันพ่อ หนูซื้อรถยนต์ให้พ่อเลย
อืม
อืม
คนก็ว่าว่าอวดรวยบ้าง
อืม
คนไม่เคยมีบ้างอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วเราต้องพูดว่า เราไม่เคยมีจริงๆ
อืม
เพราะบ้านหนูไม่เคยมีรถยนต์เลย
อืม
บ้านหนูไม่เคยมีตู้เย็นเหมือนบ้านคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นพอวันที่เราหาได้อะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราต้องการชดเชยมัน
ใช่
อืม
วันสำคัญทุกวันหนูจะให้พ่อกับแม่ เยอะมากๆจนบางคนเห็นรู้สึกว่าเวอร์หรือเปล่าอวดรวยไหมแต่ถ้าคุณได้มารู้เรื่องราว
แล้ว อ่า อืม
story ชีวิตเราอะ
อืมอืมอืม
พี่เข้าใจแล้วพี่เคยเป็นคนหนึ่งที่มองจ๊ะและพี่ก็มีคำถามว่า
อ่า
เฮ้ยทำไมจ๊ะต้องทำขนาดนี้วันนี้พี่รู้แล้วแล้วพี่จะไม่มีคำถามนั้นอีกพี่รู้แล้วว่าหนูทำด้วยเหตุผลอะไรทุกวันนี้คุณพ่อสบายดียังลูก
อืม
สบายดีมากเลยค่ะ
แล้วจะมาเริ่มหาเงินหาทองช่วยครอบครัวได้ยังไงอะลูก
ก็พ่อเนี่ยเข้าโรงพยาบาลจริงๆแล้วหนูหาเงินตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าที่บ้านเป็นลิเกเราก็จะเต้นแขกเต้น
อืม อืม
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็ก
เออเออ
อเอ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 อ
ร้องเพลงเนี่ยเป็นนักร้องโรงเรียนตั้งแต่หนูอยู่ปปปหนึ่งอะที่หนูขึ้นประมาณหกขวบ
กล้าแสดงออกเออ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
หนูก็เป็นนักร้องประกวดแล้วก็โชคดีที่อาจารย์ธีรวัฒน์แย้มเทศแล้วก็อาจารย์สุกัญญา
อืม
เป็นพ่อครูแม่ครูที่
แม่ครูของเรา
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ไปเล่นลิเก
อืม
จ้ะ
ทุกวันหนูก็จะอยู่กับพ่อครูแม่ครูแล้วก็พี่ป้าน้าอาเวลาคนมาจัดงานที่วัดอย่างเงี้ยงานบวชงานแต่งถ้าเขามีวงดนตรีอ่ะเราจะปั่นจักรยานอ่ะไปขอร้องเพลง
ขอขึ้นเวที
อืม
คือด้วยความที่คนสงสาร
อืม
ชีวิตเรามากกว่า
อืม
เหมือนหนูเป็นเด็กที่สู้ชีวิตตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่
ตอนนู้น
เด็กๆเลยอะไรเงี้ย
หนูต้องเป็นคนแกร่งมาก
ไม่น่าเป็นผู้หญิงแกร่งมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าพอเริ่มทำงานเยอะขึ้น
มีเงินค่อยๆเก็บ
ซึ่งซึ่งจ๊ะเนี่ยก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีงานในวงการด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
แต่สามารถปลูกบ้านซื้อรถ
ค่ะ
ให้พ่อกับแม่โดยที่ไม่ต้องผ่อนสักสตางค์แดงแดงเดียว
ใช้เงินสดเหรอลูกเหรอ
ตอนนั้นน่ะ
หนูเก็บเงินยังไงงงเนาะ
ตอนนั้นหนูเป็นจ้าคันหูแล้ว
ไม่
อ่า
อืมอืม
แต่หนูได้งานละพันห้า
อ่า
แล้วก็ขยับมาสามพัน
ค่ะ
คือหนูเป็นคนที่งกมากหนูได้ได้สามพันคือหนูเก็บหมดเลยสามพัน
อืม
อืม
เงินก้อนแรกคือหนูมีเงินหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น
อ่าฮะ
หนูก็สร้างบ้านให้พ่อกับแม่เลยโดยที่ทุบบ้านหลังเก่าเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อกับแม่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นพอมีเงินก้อนที่สองคือหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเราก็ซื้อรถยนต์ให้พ่อเลยเพราะว่ารถยนต์เนี่ยเป็นอะไรที่พ่อฝังใจ
อืม เก่งมาก
เก่งอะเนาะจ๊ะเก่งมากนะ
เก่งว่ะ เก่งมากๆเลยอ่ะ
ขยันมากเลยอ่ะแล้วเก็บเงิน
ค่ะ
แล้วเก็บเงิน
เก่งอ่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วย
ทำทำไมหนูหนูรู้สึกยังไงทำไมต้องเอาเงินสดไปซื้อ
เออ
คือหนูรู้ตัวเองมาโดยตลอดว่าชีวิตหนูมันเกิดมากับกระแสสังคมที่มันไม่แน่นอนอยู่แล้วเวลาเรามีเราอยากได้อะไรเนี่ยเราจะเก็บเงินเป็นก้อนก่อนแล้วเราค่อยซื้อเราจะไม่ใช้เงินในอนาคต
อืมอืมอืม ไม่
อืม
แล้วที่บ้านก็สอนอย่างนี้พ่อกับแม่หนูไม่เคยเป็นหนี้เลย
ชอบเป็นหนี้ อืม
ขยันนะคุณแม่เขาไม่ได้ว่าร้องเพลงอะไรอย่างเดียวนะ
เลย
ค่ะ
จะทำหลายอย่างมากเอง
เออ
ตอนนี้หนูทำอะไรบ้างลูก
คือตอนนี้ก็มี หลักๆเลยนะคะก็คือร้องเพลงโควิดมาก็จะเป็นขายเสื้อผ้าค่ะเป็นแบรนด์แบรนด์อีจ๊ะถ้าใครที่อยากติดตามก็เข้าไปดูที่เพจได้อีจ๊ะแบรนด์
ไลน์อ่า แต่เดี๋ยวนี้นะเขาไม่ได้ขายแค่นี้นะขายตะกร้าด้วยนะลูกนะ
ที่บอก
ตะกร้าก็หนูบอกว่าไม่ใช่ของหนูเลยแม่
ช่วยชุมชน
ไปช่วยชุมชนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มันคือยังไงมันคือยังไง
จ้าไม่เดี๋ยวจ้าไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ไม่เอาเลยสักบาทเดียว
หนูขายให้เหรอลูกเหรอเอายกมาวัน
ใช่ค่ะ
อ่ะมามามาดูกันมาดูกันนะ
นี้ตะกร้าสวยมากเลยยกมา
ช่วงถ้าคุณรักผม
ปัญหาเรื่องผมบางปัญหาเรื่องหนังศีรษะหรือเกี่ยวกับเส้นผมทุกชนิดหลายคนมักจะนึกถึงว่าเนี่ยเป็นปัญหาหลักของผู้หญิงเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เป็นเช่นเดียวกันอยู่กับเราตรงนี้ค่ะขอต้อนรับคุณโอ๊ตสวัสดีค่ะ
นะครับ นะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณหกปีที่แล้วผมก็จะเป็นทหารครับก็ต้องเข้าเวรใช่ไหมครับหมวกก็ต้องใส่
ค่ะ ใส่วันละกี่ชั่วโมง
หกถึงแปดนี่ ใส่หมวกก็จะร้อนจะอับจะแบบชื้นจะคันหัวจะเหนียวอย่างเงี้ยไหมครับสักประมาณหกเดือนก็เริ่มดูผม
เริ่มมีปัญหาแล้ว
ใช่ครับก็คือข้างหน้าเริ่มถึกแล้วผมมันบางพี่คราวนี้ก็พอปีหนึ่งปีครึ่งโหบางมากพี่ก่อนปลดใช่ไหมเมียผมมาเยี่ยมเมียผมมันเริ่มทักว่าเฮ้ยทำไมตัวดำแล้วมันก็เริ่มสังเกตว่าเฮ้ยทำไมหัวมันถึกมันบาง
มันไม่ใช่แค่ตัวดำอย่างเดียวแล้วนะ
ใช่
ผมมันบางด้วยนะ
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้ายังปล่อยตัวเองให้เป็นแบบนี้กลัวเมียจะเลี้ยวจะหนีไปผมก็เริ่มหาข้อมูล ว่ายาสระตัวไหนดียังไงผมลองใช้มาหมดพี่เสียตังค์ฟรีครับผมก็เลยเปิด YouTube Facebook จนนะผมมาเจอยาสระตัวนี้ครับไปส่องดูในเพจก็ไม่เชื่อนะพี่กลัวว่าเฮ้ยน่าจะหลอกหรือเปล่าก็เลยทักไปถามคนที่เขามาโพสต์ว่าใช้ดีจริงผมก็ถามหมดเลยก็จะบอกว่าเฮ้ยน้องลองดูเลยดีนะก็เลยสั่งมา
ลองนานแค่ไหน
เริ่มเข้าประมาณสักสามเดือนจากที่ว่าสงกรานต์ไม่เคยเล่นน้ำใช่ไหมเพราะว่าเวลาผมโดนน้ำมันจะ
มันจะเป็นแป๊บไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับตอนนี้ก็เล่นน้ำได้
คุ้มค่าไหมคะ
คุ้มคุ้มพี่เขาได้ผลก็ดีใจผมก็จะไม่พูดเยอะนะพี่ก็ต้องลองนะครับ
ต้องลองด้วยตัวเองถึงจะรู้ฮาวิล่านั้นเราผลิตจากสมุนไพรสดนั่นก็คืออัญชันบอระเพ็ดเห็ดชุมใหญ่และอีกอันหนึ่งก็คือใบส้มปล่อยค่ะพอหลังจากที่สระแล้วมันจะทำให้ผมนั้นเนี่ยไม่รีบแบนแล้วโคนผมเนี่ยก็ยกขึ้นหยิบมือถือขึ้นมาโปรของเราวันนี้บอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยทั้งหมดราคาเต็มจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเราลดให้เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทได้แชมพูขวดใหญ่ครีมนวดในขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ hair tonic ในขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เช่นเดียวกันทั้งหมดสามขวดนี้รับไปเลยในราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะโทรมาที่ ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เก้า หรือว่า ไลน์ แอด at sign ข้างหน้าฮาวิล่าค่ะชีวิต happy เพราะมีฮาวิล่า
ฮาวิล่า
ช่วงที่แล้วรู้เลยว่าจะเป็นผู้หญิงทำมาหากินตัวจริงเสียงจริงขยันทำงานเพื่อครอบครัว ไม่เท่านั้นค่ะ เธอยังทำเพื่อชุมชนอีกด้วย นั่นก็คือการช่วยชาวบ้านขายตะกร้า
นี่
ว้าว
ที่เห็นตะกร้านี้ก็คือเป็นของชาวบ้านเหรอลูกเหรอ
นี่นี่
ใช่ค่ะเป็นจริงๆแล้วเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดอ่างทอง
เริ่มมาไงทำไมหนูได้มาขายอะลูก
อืม
พ่อเนี่ยชอบขับรถมากและก็ไปประสบอุบัติเหตุ
ฮะ
ขับรถจนประสบอุบัติเหตุและพ่อหนูก็เป็นโรคผิวหนัง
เออ
ชอบเข้าสวนมากจนโรคผิวหนังไม่หาย
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราสร้างเพจให้พ่อเนี่ยแล้วหาอะไรมาขายเนี่ย
เออ
พ่อเห็นเงินอ่ะพ่อจะต้องไม่ขับรถแล้ว
เออเออแกจะอยู่กับที่แกจะอยู่กับที่เออ
แล้วก็จะต้องไม่เข้าสวนและพัก ใช่ค่ะสรุปว่าสร้างเพจมาพ่อรู้สึกว่าหนูบอกพ่อหนูจ้างพ่อนะไลฟ์หนึ่งอะแสนหนึ่งหนูพูดงี้เลย
เออเออ
พ่อบอกไม่เอาอะเพราะว่าพ่อไม่ไลฟ์อะพ่อได้ตั้งสามแสน
ทำไมอ่ะ
ฉลาด
เดือนหนึ่งไงหนูให้พ่ออะ
อ๋อ
นั่นแหละและก็เลยว่าเอ้ยเราสร้างเพจมาแล้วเราลองมาไลฟ์เล่นๆน้าหนูเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
อ่าฮะ
ซึ่งทำสินค้าโอท็อปอันนี้เป็น
อยู่แล้ว
อ่า
ตะกร้าอยู่แล้วเราก็เลยเอาของน้ามาไลฟ์ มีอยู่ประมาณสามสิบใบไลฟ์แรก
อืม
แต่คนสั่งเป็นพันๆใบ
โอ้
โอ้โห
โห
ตอนนี้ก็เลยพูดกันนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไลฟ์คือแบบเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง
อืม
เออ
น้าทำเลยเดือนหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณกี่ใบเดือนหนึ่งได้ประมาณสองร้อยใบ
เออ
เพราะว่าลูกหนึ่งเนี่ยใช่แม่เพราะว่าชาวบ้านอ่ะ
สุดแล้วสุดแล้ว
ใช้เวลากี่วันเนาะ
ชาวบ้านใช้เวลาสามวันในการทำหนึ่งลูก
อืม
อืม
โอ้มันก็ใช้เวลาเนอะ
ก็เลยเดือนหนึ่งจะได้ประมาณสองร้อยใบ
อืม
อืม
สามร้อยใบประมาณนี้
ของชุมชนเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะของ
แล้วมัน
โอท็อป
ชุมชน
แล้วแล้วใบเท่าไหร่อ่ะลูก
โอท็อป
ใบใหญ่นี่นะคะสี่ร้อยห้าสิบรวมจัดส่ง
อ่า
อืม
ค่าส่งก็คือปาไปเกือบร้อยแล้ว
โอ
เออ้
ส่วนใบเล็ก
ใบเล็กสามร้อยห้าสิบรวมจัดส่ง
อ๋อพี่ไฮ
เออ
ใช่ค่ะ
จะซื้อใบไหนใบนั้นก็สวยพี่ไฮขาสีน้ำเงินสวยมาก
หนู สวยแต่แต่หนูมองใบที่คุณแม่น่ะสวยกว่า
อ่ะ
ใบนี้จะไปให้
ใบน้ำตาล
ให้พระหมื่นปี
อ่า
โอ้
แล้วลูกเล็กอีกใบหนึ่งนางจะได้มีออกนอกบ้านกับอยู่ในบ้าน
อ่า เอ
เป็นตะกร้า
อ่า
นี่ไป
หมาก
อ
ใส่ตะกร้ามา
งั้นเอาสองใบนี้ให้พี่ไฮทั้งหมดคือแปด
สองใบนี้ค่ะ
แปด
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 ร้อย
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 แปดร้อยนะคะเห็นไหมคุณผู้ชมไม่ถึงพันเลยอ่ะ
ใช่อันนี้เป็นเป็นราคาส่งที่ส่งเลยค่ะแม่
เออ งั้นแสดงว่าถ้าใครอยากซื้อต้องเข้าไปดูในในเพจ
ชื่อเพจพ่ออีจ๊ะ
อ๋อเพจพ่อ
ใครที่อยากจะซื้อนะคะก็ติดต่อโดยตรงกับคนที่เขาทำเลยคือน้าหนูที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
โทรได้เลยก็คือศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง
อื
อนุโมทนา
ม
ผู้ใหญ่ปัญญาราตรี
สาธุนะลูกนะ
เบอร์เบอร์ขึ้นให้เลยค่ะขึ้นหน้าจอให้เลยผู้ใหญ่
ค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่ยา
ปัญญา
ใช่ค่ะใชู่ค่ะ
ผ้ใหญ่ยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่แกชอบร้องเพลงซ่อนเพชรอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่ยา
อ๋อ เขารู้จักกัน
ทำไมเจ๊รู้จักอ่ะ
รู้จักแกมาประกวดรายการที่เจ๊เป็นคอมเมนต์อ่ะ
อ๋อเออเห็น
เออ
ผู้ใหญ่ยา
ไหมรู้จักกันหมดเลยนะวงการนี้นะ
เออ
เออ
นี่แล้วจ๊ะลองแบบว่าจ๊ะก็ชอบมูอะเรื่องมูอะ
สายมูต้องเป็น
สาย
อ๋อ
เขา
มูจริงเหรอลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ มากเลยค่ะ มากเลยค่ะ
เฮ้ยเล่าที่ลูก
อืม
คือแม่หนูหนูเกิดหนูเป็นลูกลิเกอ่ะเรา
ทำไมอ่ะทำไมลูก
อืม
เกิดมาเราก็เจอพ่อแก่แล้วอ่ะ
อือหือ
แล้วเราก็รักศรัทธาที่สุดคือพ่อแก่แต่สิ่งที่เราเชื่อมากมากมากกว่าหมอปัจจุบันก็คือหมอดู
แล้วเขา อืม
มากขนาดไหน
จริงๆ
ทุกวันนี้ดูกี่หมอ
โอ้ โอ้อ่ะหนูจะบอกว่าใครที่ไปดูดวงแล้วเจอรูปจ้าติดอ่ะอย่าเพิ่งฟันธงว่าแม่นเพราะว่าไปทุกหมอ หนูไปทุกหมอเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าถ้าไม่ได้ยินจากปากจ้าอย่าเชื่อว่าแม่น
บ้า ไม่แล้วทำไมจ๊ะถึงชอบดูหมอดูเพราะอะไรลูกเพราะอะไรเออ
หนูอ่ะชีวิตหนูเคยแบบ วินาศอ่ะตอนประมาณอายุสิบเจ็ดก่อนที่หนูจะเป็นจ้าคันหู แล้วก็มีพี่เจ้าของวงวินัยมิวสิกชื่อพี่พงษ์คนนี้เป็นคนชักพาหนูเข้าวงการหมอดูเลย
อ่าฮะ
เออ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 
บอกว่า ต้องไปดูหมอดูที่นี่ชื่อลุงจิตอยู่อ่างทอง
อืม
อ่าเราก็บอกทำไมอะพี่ดูแม่นมากเลยหนูบอกแม่นยังไงก็ดูว่ามีเมียน้อยให้เมียอะ
เออ เออ
เออ
เออจนเมียจับได้อย่างนี้เราก็เลยว่าหุย
เออเออ
และก็ชี้ตัวเลยว่าเมียน้อยคือใครเอ้าเราก็บอก
อืมถูกด้วยเหรอเหรอ
ถูกแม่แล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นพาเราไปไปเลยจ้าหมอดูก็ทักทักทุกอย่างตรงหมดเลยแต่ที่ทักไม่ตรงที่หนูรู้สึก
ไปสิไป เออ
เขาบอกว่า เดี๋ยวหนูเนี่ยจะมีทุกอย่างเพราะหนูเป็นเด็กจินตนาการชอบชอบเพ้อชอบฝันนะว่าเดี๋ยวจะมีบ้านหลังใหญ่มีบ้านหลายหลัง
อ่าฮะ เออ
เออจะจะแป๊บนึงนี่เลิกช้อปปิ้งแป๊บ
มีรถหลายคัน
พูดไปลูกพูดไป
ก็จะฟัง นี่เขาไม่แม่นรู้สึกว่าไอ้คาใจคือเรื่องอะไรนะลูกเมื่อกี้
หนูจะมีบ้านหลายหลัง
เออ
มีรถหลายคันแล้วก็มีที่ดินเยอะ
เชื่อไหมเชื่อไหมจะไม่เชื่อเรื่อง
อันนั้น
ไม่เชื่อเลยเพราะว่าหนูตอนนั้นหนูร้องเพลงได้วันละห้าร้อยแล้วเพราะอายุสิบเอ็ด
นี้ เป็นไปไม่ได้
เหมือนว่ามันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไหม
เป็นไปไม่ได้เลยวันละห้าร้อยแค่ส่งตัวเองเรียนหนูก็หืดขึ้นคอแล้วตอนนั้นอ่ะ
เออ
อืม
หนูบอกอุ้ยเป็นไปไม่ได้พอเลยมาอายุสิบแปดอ่ะหนูเป็นจ้าคันหู
อืม
เออ
เออก็ยังไม่เคยคิดถึงลุงเลยแต่พอหนูจะตัดสินใจเซ็นสัญญาเข้าบริษัทหนูก็เฮ้ยเคยมีลุงคนนึงทักเราว่าเดี๋ยวเราจะดังเราจะมีรถมีบ้านเฮ้ยเขาทักเราเราก็เลยไปหาลุงลุงก็บอกว่าให้เซ็นเพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็ได้ตังค์เยอะกว่านะ
อืม
อืม
แต่ความมั่นคงอ่ะต้องเข้าข้างใน
อื
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มหลังจากนั้นมา
และเขาก็ไม่เคยรู้นะว่าหนูคือจ๊ะอะ ทุกวันนี้เขาก็ไม่รู้เพราะว่าเขาเป็นคนแก่แม่แล้วเขาต่อเรืออยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาไม่ไม่เสพอะไร
เขาไม่ได้ดู tv
ไม่ได้
เลย
ใช่ค่ะ
เออเออ
เออ
แต่เห็นบอกว่ามีอยู่อีกสิ่งหนึ่งที่หนูแบบเคารพนับถือแล้วต้องไปขอพรตลอด
เขาอายุเท่าไหร่
ค่ะ
คือพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าพ่อกับแม่หนูเป็นลิเก
อืม
ตอนเด็กๆอ่ะพ่อกับแม่ก็จะไปเล่นลิเกงานแม่พึ่งอะค่ะแม่
อืม
เดือนมิถุนาโรงลิเกก็จะอยู่ใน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 ซอยอีกซอยหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเราเห็นเวทีวงดนตรีอ่ะ เราก็ตื่นเต้นแล้วเรารู้สึกว่าฉันอยากเป็นนักร้องมากๆเลยก็ขอแม่พึ่งตั้งแต่เด็กว่าแม่ขอให้หนูได้เป็นนักร้อง
อืม
และถ้าหนูเป็นนักร้องนะหนูจะมาร้องให้แม่ทุกปีเลยเหมือนอารมณ์ว่าฉันต้องดังมากๆอะไรเงี้ย
อืม นี่ว่ะ
เออหนูขออย่างนี้
แล้วหนูไปไหมไปทุกปีไหม
ไปทุกปีเลยแม่คือหนูว่าไปที่คนเห็นนะคะคือไปเต็มวง
อืม
ฟรีทุกปีตั้งแต่พอหนูเป็นจ๊ะปุ๊บหนูก็เฮ้ยตกใจนึกถึงแม่พึ่ง
เออ
แล้วก็เลยไปลงลงชื่อกับวัดทุกปีเลยว่าหนูจะมาร้องให้ทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เคยมีปีหนึ่งเราไปขอแม่พึ่งเลยเพราะเราเข้าไปเราไม่เคยมีพรีเซนเตอร์เลยชีวิตเรา
เออ
หนูไม่เคยเป็นพรี
ขอเลย
ใช่ขออยู่ดีๆพี่สาวหนูอะไปกับหนูอะ พี่สาวหนูร้องไห้
ทำไม
แล้วก็บอกรูปหนูว่าทนหน่อยนะเดี๋ยวกลับไปจะได้งานใหญ่
อื
โอ้แล้วเป๊กก็หนูเป๊กเป็นไรวะเนี่ย
ม
<laughs> อารมณ์นี้เลยเป๊กก็บอกว่าหุยข้าเป็นไรไม่รู้อะควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ตอนนี้เราพี่เป๊กอะก็โทรไปหาแม่แฝดซึ่งแม่แฝดอะเป็นแฟนคลับหนู
อืม
โทรไปเล่าแม่แฝดฟังว่าเนี่ยตอนไอ้จ้าขออยากได้พรีเซนเตอร์อะ
อืม
หนูอยู่ดีๆหนูควบคุมไม่ได้แล้วหนูก็ร้องไห้หนูก็พูด
หนูก็พูดเออ
อืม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 
ว่าให้ทนนะกลับไปจะได้งานใหญ่ แม่แฝดก็บอกว่าสงสัยแม่พึ่งเขาจะให้งานใหญ่จ้า
อืม
แล้วแม่แฝดก็ได้ยินคนตอบกลับไปว่าเออ
เอ้ย
จริง แล้วหนูกลับมาหนูได้พรีเซนเตอร์แบบแบรนด์ใหญ่เลยสองตัว
อืม
แต่หนูลืมขอเรื่องเงิน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าได้แต่พรีเซนเตอร์เงินน้อย
เวลาขอทีหลังเนี่ยต้องระบุเวลาระบุจำนวน
ใช่ ใช่ใช่
ตีมือหน่อยลูกแม่ก็เคยลูก
ใช่ คือคือแบบ ลุงนี้ไม่เอาดีกว่าเอาเงินเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋
จำไว้นะ
คุณผู้ชม
อ
จะไปขออะไรที่ไหนนะ
เออจำไว้นะเวลาใช่จริง
เออ
ตัวเลขตัวเลข
ระบุวันเวลาด้วยภายในเท่านี้เท่านี้แล้วก็จำนวนเงินนี่ไปขอแล้วก็ไม่ได้ระบุที่ลูกอะนานมาก
คุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยเงินอ่ะได้เงินก้อนใหญ่แต่หายไปไหนไม่รู้ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ อ่า
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
เอ๊ มูต่อไหม
ต่อแม่
คนนี้เรื่องมูเนี่ยบอกเลยที่บ้านนี้เต็มไปด้วยของมูไหมคะ
เรื่องมูยังไม่จบฮะ
ใช่ค่ะแม่เพราะว่า เราเชื่อไงค่ะ
อืม
หนูจะบอกตลอดว่าหนูไม่ค่อยเชื่อนะหนูเชื่อตัวเองแต่ทุกมุมของบ้านก็คือแบบฮวงจุ้ยทั้งหมด
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ศาสตร์เดียวไทยจีนอินเดียอะไรคือครบหมดเลยอะแม่
ยังไงวะ
แต่แต่แต่ทุก
จริงๆ
ใครว่าไหน
วันโกนวันพระ
หนูมีอะไร
ดีก็
เขา
บ้างว่านต้นไม้
ใช่ไม่วันโกนวันพระเขาจะต้องทำหมากให้พ่อแก่ด้วยมือของเขาเองนะ
ต้นไม้ก็มีค่ะ
อ่ะพ่อแก่เข้าใจได้เพราะเขานับถือ
คุณแม่
ใช่ค่ะ
ต้นไม้
อ๋อ
ทำทำทุกวันเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าที่
ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหม
ทำอยู่ค่ะทุกวัน
แล้วบ้านจ๊ะเขามีแบบเขาเรียกว่าต้นไม้เสริมเสน่ห์
อะไรบ้าง
อืม
อะไรลูกต้นไม้อะไร
โอ้เยอะเลยอะค่ะแต่ต้นที่แบบว่าเราไม่เคยรู้จักมาก่อน
อืม
คือต้นใหญ่แย้
ไม่เคยได้ยินอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะต้นอะไร
แย่
ต้นใหญ่แย้
ช่วยในด้านใดคะ
มหาเสน่ห์
อืม
คือแบบว่า
อันนี้ใครบอกลูกมาเนี่ย
คนขับรถตู้เอามาให้หนูเลยเพราะว่าบ้านเขาอยู่ลพบุรีและบ้านเขา
เออ อ่ะ
อ๋ออ่ะ
อยู่แถวแบบตีนเขาอะไรเงี้ย
อุ้มมาให้เลย
อุ้มมาให้เลยแล้วบอกว่าขุดหายากมาก
เออ
แล้วแรกๆหนูมาอะไรอย่างเงี้ยก็มากอเล็กๆตอนนี้ขยายใหญ่แล้วแล้วก็ขอเลข
อืม
ได้ไหม
ได้
อืม
ทุกวันนี้ไหว้ยันต้นไม้แล้วนะ
แต่คือจริงๆต้องบอกว่า
มันเชื่อเนาะคนเราอ่ะ
ต้นมหาเสน่ห์อะไรที่ว่าสายมูอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วส่วนตัวจ๊ะเป็นเด็กที่มีเสน่ห์มาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็น entertainer ตัวแม่เลยนะ
อืม
ค่ะ
เวลาอยู่บนเวทีนี่จัดเต็มตลอด
ค่ะ
นี่ถ้าไม่มีโควิดเนี่ยหนูวิ่งวันหนึ่งกี่งาน
ก็มีงานเกือบทุกวันแต่วันหนึ่งถ้าเป็นเทศกาลอาจจะวิ่งสามที่
อืม
สองที่อะไรประมาณนี้
อืม
อืมแล้วช่วงนี้โควิดเนี่ยเป็นไงกระทบไหม
ก็คือ นิ่งไปแล้ว
หนูโดนคืนงานประมาณห้าสิบกว่างานตอนเนี้ย
โอ้โห
โอ้ย
ในฐานะที่จ๊ะ เป็นคนที่มีประสบการณ์
อือหือ
เราจะทำยังไงให้เรายังคงอยู่
เนาะ
ในพื้นที่ของเราเนี้ยต่อให้น้องรุ่นใหม่มาก็ไม่สะเทือน
หนูว่าความเป็นตัวตนของเราเนี่ย
อืม
สำคัญที่สุด
ชัดที่สุด
อือหือ
ที่สุดเลย วันแรกที่หนูเดินเข้าจะส่งหนูไปเรียนพัฒนาบุคลิกภาพ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูไม่ได้เลยแม่ <laughs> หนูเป็นคนที่แบบว่าไม่พูดค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่าต่อหน้ากล้องหนูคิดยังไงหนูก็จะพูดอย่างนั้นแบบเราเป็นคน
แมนแมน อืมอืม
หนูจะ
บ้านๆ
อ่า
แข็งแข็ง
อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่ไหมจะแข็ง
อืม
ใช่ค่ะ
แข็ง
อ่า
หนูก็เลยบอกบอกผู้บริหารว่าขอบคุณนะคะแต่หนูขอไม่ไปเรียนนะเพราะถ้าคนที่รักหนูอะขอให้รักในตัวหนูเลย
อ่า เออ
อืม
ที่หนูเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แบบที่เป็น
ตรงตรงซื่อๆ
จริง ใช่ค่ะคือเป็นคนแบบ
บ้าน
ถ้าใครได้ติดตาม YouTube หนูอะอีจ้า Channel เนี่ยคนจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วถ้าหนูไม่แต่งหน้าหน้าหนูไม่ใช่อย่างนี้นะ คือหนูก็แบบบางทีคนจำหนูไม่ได้นะเอาจริง
เออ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 
ไม่แต่เขาก็จะเด็กๆใสๆนะคุณแม่เวลาเขาไม่แต่งหน้า
ๆใช่ค่ะคือเราแบบเป็นเด็กแบบ
ๆโกโก้
บ้านๆโก๊ะๆแบบ ตอนนี้หนูว่าหนูเริ่มประสาทไม่ค่อยดีแล้ว
เอามาดูเรื่องบริหารเสน่ห์
ค่ะ
เออเออ
จะบริหาร
เออเพราะ
อ่ะแต่ไม่รู้
เสน่ห์ตัวเองยัง
ดูดี
ถ้าเรายืนอยู่
ไง
ตลอดเออ
ตรงเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำหน้าเราต้องแต่งหอมเราก็ต้องมา
อ่า อ่า
คือหนูจะบอกว่าเวลาหนูไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะคนอ่ะชอบแบบเหมือนตั้งตาตั้งเป้าต้องเห็นจ้าเซ็กซี่
ค่ะ อืม อือหือ
แล้วคือหนูเป็นผู้หญิงเซ็กซี่นะแต่กลิ่นตัวหนูที่สุดเหมือนกัน
เออ
ที่สุดแม่หนูว่ากล้ายันได้เลยถ้าหนูว่าไม่มีน้ำหอมอ่ะหนูวินาศชีวิตหนูอะ
เออ
จริงๆวันไหนที่หนูไม่มีน้ำหอมอะหนูลงไปคนจำว่าหนูมีน้ำหอมหนูพูดเลยเพราะว่า
เออ
ทำไมอะลูก
จ้าไปทำอะไรมากินแบบเปรี้ยวๆสาบๆอันนี้เรื่องจริง
เคยเหรอ
ไม่ใช่แค่ character ที่เปรี้ยวชีวิตจริงหนูก็เปรี้ยวมาก
แล้วหนูดับกลิ่นเปรี้ยวนั้นยังไง
อ่ะตั้งแต่หนูพูดเลยว่าหนูรู้จักมาดามฟินมาปีปีกว่า
อ่าฮะ จ้ะ
หนูรู้จักมาหนูใช้มาดามฟินตอนแรกๆเนี่ยหนูไม่เชื่อเพราะว่าแดนเซอร์เป็นคนใช้ก่อน
อือหือ
อืม
แล้วคือแดนเซอร์อยู่บนรถตู้คันเดียวกับหนูฉีดน้ำหอมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นอะไรวะทั้งรถเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้แดนเซอร์ฉีดทุกงานทุกงานทุกงานรู้สึกว่า
มันชินกลิ่นแล้วเนาะ
เฮ้ยทำไมมันหอม
มัน
เออ
จังวะ
หอมเนาะ
เออ
แล้วหนูลงไปเล่นงานปุ๊บขึ้นรถมากลิ่นยังอยู่
เออ
อืม
หนูก็เริ่มใช้ ใช้น้ำหอมมาดามฟินใช้ไปใช้มาจนได้เป็นพรีเซนเตอร์
โอ
ว้า
้
อ่าสีหนูใช้นะคือสีดำ
ว
ใช่อันนี้จะ
เออ
เซ็กซี่
เซ็กซี่
ตอนแรกหนูยังไม่ฉีดหนูก็เป็นแบบผู้หญิงตลก
อ่ะ
เออ
บ้าๆบอๆแต่ว่าฉีดปุ๊บหนูจะรู้สึก
เออมาละ
จริง
กลิ่นมันพาไปจริงๆนะกลิ่นมันพาไป
หนู ใช่ แล้วเราเป็นคนแบบว่าเราฝังไปแล้วว่ากลิ่นเซ็กซี่นะเดี๋ยวฉันฉีดฉันต้อง
อืม เซ็กซี่นะ
เออ
เซ็กซี่
เออเออเออ
เออ
แล้วมันก็อยู่ในกระเป๋าเครื่องแต่งหน้าหนูอะหนูก็ถ่ายคลิปลงอีกอะ
เออ
กระเป๋าใหญ่ๆอะกระเป๋าเดินทางอะกระเป๋าอย่างนั้นอะหนูมีสีดำอยู่ในกระเป๋า
อืม
เออ
อืม
เพราะก่อนขึ้นขึ้นเวที
ตอนนั้นเป็นเพียง
ตอนนั้นยังไม่เป็นพรีเซนเตอร์
อ่าฮะ
จนนี่แหละถ่ายคลิปไปคลิปมาจนเขาเอาหนูเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อหนูใช้ของ
อืม
เพราะ
เขามาก่อน
คุณใช้
หนูเป็นคนใช้จริง
นานเลยเออ
เออ
ใช่ค่ะ
เท่ากับรีวิวแหละเนาะเหมือน
ใช่ใช่
เออ
กับแบบผู้ใช้จริง
และจะบอก หนูจะบอกว่ามาดามฟินนะยืนหนึ่งเลย
อืม
อ่า
อืม
หอมและทนนานมากๆ
อืม
อืม
เพราะวันหนึ่งถ้าหนูวิ่งสามงาน หนูฉีดงานแรกงานที่สามกลิ่นยังอยู่
แล้วคนที่อยู่ด้วยเขาไม่รู้สึกเหรอ
เขาอยู่ด้วยเป็นบางเวลา ใช่เป็นบางเวลาอันนี้จริงๆ
เออเออ งั้นแสดงว่าถ้าต้องทนนานของหนูหนูต้องทาโลชั่นไปด้วย
ไอเด็กบ้า
หนูฉีดใส่มืออย่างเงี้ยแล้วหนูทำอย่างเงี้ยแล้วหนูก็อย่างนี้เลย
โอ้
พอใช้มาดามฟินหนูรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไหมว่ามันมีอะไร
รู้สึกมันดูแบบ
คือความเปลี่ยนแปลงก็คือเรามั่นใจ
อืม
มากๆจากที่หนูเป็นผู้หญิงมั่นอยู่แล้วหนูมั่นยิ่งไปอีกอะไรอย่างเงี้ยในที่ที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี้ยหนูเป็นคนที่แบบจะไม่ค่อยลงเวทีใคร
อืม
อือหือ
จะให้รางวัลรางวัลก็คือเป็นผู้หญิงยิ่งเลยอะ
เพราะ
คือต้องเดินมาตบเองนะจ๊ะ
เพราะว่ารู้รู้ตัวว่า
เรารู้ตัวว่ากลิ่นเราอะคือเราถึงเราจะ
อ๋อกังวลเรากังวล
ทาทาทานี้ไปแล้วอะแม่
เออ
แต่ร้องได้แค่แบบครึ่งสคริปต์อะ
แต่เรารู้สึกว่า
กลิ่นหนูออกอีก
ต้องกะ อืม
หนูก็เลยไม่ลงไปข้างล่าง
อ่า
อืม
แต่ทุกวันนี้คือแบบวิ่งสุดอะจากเวทีนี้เวทีนู้นอะไรอย่างเงี้ยคือวิ่งเพื่อหารางวัลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าหนูมั่นใจ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่จ๊ะคนเดียวที่มั่นใจในในมาดามฟินคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้พวกเราล้วนแล้วแต่มั่นใจหนึ่งหัว
ค่ะ
พวกเราทุกคนใช้กันหมด
หัวน้ำหอมคือจากประเทศฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
และได้รับการรับรองจากสถาบันอิฟราประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
อือหือ
และที่สำคัญล่าสุดค่ะปี สองพันยี่สิบ ค่ะได้รับรางวัล Elle Beauty Star Award ด้วย
อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยคุณขาน้ำหอมของคนไทยอ่ะเราภูมิใจเวลาเราใช้อ่ะ
อืม
แล้วกลิ่นเนี่ยหนูชอบตรงที่กลิ่นมันแบบเป็นเอกลักษณ์
เนาะ
จะชอบไหม
เฉพาะตัว
ใช่หนูชอบมากเพราะว่าคือหนูว่าชอบตัวเองที่สุดคือความเป็นตัวเอง
อือหือ
อืม
และยิ่งเราเจอน้ำหอมที่แบบพอฉีดไปปุ๊บมันคือกลิ่นของจ๊ะอะ
เออไป
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะขวดเดียวกันแต่คนอื่นฉีดก็ไม่ใช่กลิ่นของจ๊ะ
กินของจ๊ะ
ใช่
ถึงแม้ว่าดาราจะใช้กันเยอะๆคุณผู้ชมแต่พอฉีดไปก็เป็น
เป็นอีกกลิ่น
เป็นกลิ่น
กลิ่นของ
หนึ่ง
ใครกลิ่นมัน
เรากลิ่นของใครของมัน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถผสมกันได้หมดไม่ว่าจะมีกี่กลิ่นก็ผสมกันแล้วก็คือเอาอยู่ไม่เวียนหัว
อืม
เพราะปกติเวลาเราฉีดมากๆมันชอบเวียนหัว
อืม ใช่มันตีกันไง
แต่อันนี้ไม่เลยนะลูกเนาะ
ไม่เวียนค่ะ
เออ
ใช่และติดทนด้วย
งั้นเรามาดูไหมคะว่าวันนี้โปรที่น้องจ๊ะมาเนี่ยโปรเป็นยังไงบ้าง
มา พิเศษเลยลูกพิเศษเลย
โปร
พิเศษมากๆนี่เลยเรียกว่าสีแดงแล้วกันเพราะหนูว่าชอบเรียกเป็นสีสี
อ่า
เออเออ
อันนี้สีแดงนะคะคือน้ำหอมหนึ่งขวด
จ้ะ
แล้วก็โลชั่นหนึ่งหลอด
จ้ะ
อืม
ปกติ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
อือหือ
วันนี้แค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท Yes.
นะ
แต่คุณขาไม่ใช่แค่นี้จ้าเพราะว่าแถมคู่นี้อีกจ้ะ
คุณค่ะ
อู
โอ
เซต้นี้อีกจ้ะแถมให้เลยตีว่า
อ๋อเหรอ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณจะได้น้ำหอมสองขวด
เออ
อือหือ
สีดำและสีแดง
ฮะ
อืม
แล้วก็ได้โลชั่นสองหลอด
โลชั่นอีก เป็นอย่างนี้
นี่
สีดำและสีแดงใน
เป็นสี่ชิ้นนะลูก
ใช่ในราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่ต้องโทรมาในรายการเท่านั้น
อืม
อ่
โทร
อืม
า
ตอนนี้เท่านั้น
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วปกติสี่ชิ้นนี่มันราคาอยู่ที่เท่าไหร่ลูก
สี่ชิ้นปกติ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท
อืม
วันนี้จัดแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อุ้ย
ค่ะ
โทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า add ไลน์ที่ แอดฟินสาม
คือจะบอกเคล็ดลับความหอมนานนะคะ
ค่ะ
อาบน้ำเสร็จนี่ทาโลชั่น
ทาโลชั่น
อ่า
ใช่
แล้วก็ตบด้วยน้ำหอมเลย
เขามีสบู่ตัวหอมด้วยนะ
มันจะหอมนานมาก
วันก่อนเห็นน้องทรายลงว่ามีของปลอมแล้วน้องทรายเอามาให้ดูในรูป
อืม
อ๋อเหรอ
ด้วย อยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าต้องระวังนะคะเพราะว่าน้องทรายบางขวดนะขวดทรงเดียวกันเหมือนมาก
มันก๊อปเลย
แล้วในราคาที่ถูกกว่าคุณผู้ชมซื้อในรายการ
เหรอ
อืม
อย่างเงี้ยอย่างที่มาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ดีที่สุดเลยใช่
ดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมขานี่ต้องอย่างน้องจ๊ะเลยต้องมาดามฟินเท่านั้นย้ำโปรอีกทีจ้ะลูกจ๋า
ย้ำโปรอีกทีลูก
ย้ำโปรค่ะวันนี้นะคะซื้อหนึ่งเซตแถมหนึ่งเซต
อืม
ก็คือเซตนี้นะคะเซตสีแดง ปกติ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณโทรมาปุ๊บตอนนี้นะคุณ คุณจะได้อีกหนึ่งเซตคือสีดำ
อืม
คือซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่งปกติ
เออ
สามพันสามร้อยหกสิบ บาท วันนี้เหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท โทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า
อืม
add ไลน์ที่ แอดฟินสามจ้า
จ้า
ใช่แล้วค่ะ
เหมือนกับซื้อหนึ่งเซตแล้วก็แถมอีกหนึ่ง
แถมอีกหนึ่ง
ใช
เซต
เซตเลยคุณผู้ช่มค่ะในราคา
ว้าว
ใช้กันยาว
เพียงแค่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองโทรเลยคุณผู้ชมค่ะหรือว่าสแกน
อืม
คิว อาร์ code หน้าจอตอนนี้ก็ได้
ค่ะ
ๆนะคะ
นะคะตอนนี้เลยค่ะ
ได้น้ำหอมไปสองขวดและโลชั่นอีกสอง
อีกสองหลอด
อุ้ยสองหลอดด้วย
ใช่
ใช้กันยาวๆอ่ะอืม
คุ้มมากๆเลยอ่ะ
วันนี้ขอบคุณมาดามฟินขอบคุณจ๊ะค่ะ
ขอบคุณลูกขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
น้องสายคนสวยของเราด้วยน้องชาย
ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้คำคมจ้ะ
จ้า วันนี้คำคมยกให้หนูเลยลูก
จะที่ว่าเผ็ดยิ่งทวีความเด็ดเพราะใช้มาดามฟินจ้า
เย้ หมดเวลาแล้ววันนี้นะคะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงตรงวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ